ตอนนี้เราก็ได้ทำการส่ง สติกเกอร์นะครับ ผ่านจากไปรษณีย์นะครับผม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางไป สุราษฎร์ธานีนะครับผมเพื่อเอารถไปเช็คระยะ 1,000 โลแรกนะครับ ตอนนี้ก็ขับมาพันกว่าๆละ ประมาณ1,020ป่ะ 1,018นะฮะ 1,000 โล ผมขออนุญาตเดินทางไปที่ศูนย์บิ๊กวิงสุราษฎร์นะครับ เอารถไปเช็คระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับผม โอเค ไปกันเลยครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในตัวเมืองสุราษฎร์แล้วนะฮะ ใกล้ๆถึงตัวเมืองแล้วแหละ มากับแฟน2คนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปเอารถไปเช็ค 1,000 โลแรกนะครับ ตอนนี้วิ่งมาเกือบ 1,100 โลละ เดี๋ยวไปถึงนู่นก็น่าจะ 1,100 โลพอดีนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวมาดูกันซิว่าความคล่องตัวของเจ้า CB650F เนี่ย ในเมืองเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันเลย
Eagle double G. Da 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 Eagle double G. Da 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 da. Top dog, bite 'em all, yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up.
ไปเดือนการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เลยนะ
CPT, LBC, yeah, we hooking back up.
ฮะ
And when they bang this in the club, baby, you got to get up.
เอ้ย ใครไม่รู้ <laughs> ใครไม่รู้
Cuz homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for sure. Slip my girl a 44 when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in this mother, just a swank in my hair. Trick, quit talking, crip walk if you down with the set. Take a bullet with some grip and take the smoke on this jet. Out of town, put it down for the father of rap. And if you happen to get cracked, trick, shut your trap. Come back, get back, that's the part of success. If you believe in the S, you be relieving your stress. Da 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 da. It's the one and only Eagle Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah, yeah, yeah. Da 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 da. It's the one and only Eagle Double G. Eagle Double G. Eagle Double Eagle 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 Eagle.
Hold up.
Yeah.
Swirl.
Oh yeah. Yes.
Hold up. Wait.
ได้ มีทักทายกันวะ มีทักทายกันวะ สวัสดีครับพี่ๆถ้าได้ดูคลิปนี้นะ สีดำเหมือนกันด้วย ทักทายทักทาย ดีใจนะครับ คนขับ CBR 650F เยอะเนี่ย ผมดีใจนะ ผมไม่ได้เสียใจนะจริงๆคือยิ่งเยอะยิ่งดีครับ ไม่ทำให้แบบว่าออกทริปเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยสบายนะฮะแบบมีพวกเดียวกันขับเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ถ้าแบบข้ามรุ่นหน่อยตัวพันอะไรอย่างเงี้ย วิ่งด้วยลำบากนะ รถผมเนี่ย <laughs> ตามไม่ทัน ข้างหน้านี่แล้วเนาะ ถึงละ โอเคถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาพี่ภาคกัน
สวัสดีครับ ช่างไปพักเที่ยงพอดีเลย
เอาจริงเหรอ
จริงครับ
ก็ต้องฝากรถไว้ที่นี่ก่อนใช่ไหม
ได้ได้
ประมาณกี่ชั่วโมงได้พี่
เดี๋ยวน็อตหลุดจริงแล้ว
ใช่
เดี๋ยวพี่จัดการให้
ไป
ไปดู
พัน
ทีนี้ก็
โอ้1,100เป๊ะเลย
ทีนี้ก็300ไปเลยนะ
300มันไม่ถึงอันนี้
ไม่อย่างนั้นเลย ไม่แล้ว220มันน้อยไป
นี่เหรอครับ เช็คระยะนะครับผม
เพียม
ได้ครับ
ไหนสติ๊กเกอร์ที่
สติ๊กเกอร์ได้
สิ่งที่รอคอย
สิ่งที่รอคอยก็
ดวง
สองแผ่นใช่ไหมพี่
ครับ ขอบคุณครับ
สติ๊กเกอร์ ขวัญใจสภ.ภูธรนะพี่
ได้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 เดี๋ยวติดปีโน่อันนี้ก็ติดโน่
ไม่ติดแล้วระวังนะ
เอาแล้วแฟนจอดรถตรงไหนอะ
เดี๋ยวน่าจะตามมา
เหรอเอายี่นี่ซิ่งมาก่อนเลย
น่าจะจอดข้างหน้า ใช่ครับ ขับช้าๆพี่ช่วงนี้
เหรอ
ขับช้าๆฝากด้วยแล้วกันพี่ภาค
ได้ได้
นะครับเดี๋ยวผมมาประมาณกี่บาทได้พี่
1,200
เช็ค 1,000 โลแรกนะครับ
1,200
1,200ใช่ไหมครับโอเคครับเดี๋ยวผมมารับกี่โมงครับพี่
ช่วงบ่ายหน่อยเพราะเขากลับมาอีกทีประมาณบ่ายโมง
อ๋อประมาณบ่าย
ครับ
นะครับน่าจะเข้า2 บ่าย 2 บ่าย 3
ได้ได้ได้
ได้ครับขอบคุณมากครับพี่
ได้ครับ
ตอนนี้ก็เอารถฝากไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็อยู่ที่ศูนย์บิ๊กวิงสุราษฎร์นะครับผม ใครสนใจรถบิ๊กไบค์นะครับ ก็มีหลากหลายรุ่นนะครับ เข้ามาติดต่อได้นะครับผม ตอนนี้ผมต้องขออนุญาตไปหาข้าวกินแล้วก็ ไปหาซื้อไมค์ก่อนนะครับ มากับแฟนนะครับวันนี้ บ๊ายบายกล้องหน่อย อ๋อสวยสวยอีแม่นางมึงเอ้ย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลนะครับ มาหาซื้อไมโครโฟนนะฮะ เป็นไมค์ติด ปกเสื้อนะครับผมของโบย่านะฮะ แต่ตอนนี้ไม่ไหวละ ขออนุญาตกินข้าวกันก่อนนะฮะ ของตัวเองอันไหนเนี่ย
อันนี้
อันนี้เหรอ อันนี้ผัดกิมจิใช่ไหม ของเขาผัด spicy
ดูพริกกับเม็ดใหญ่มาก
ว้าว ยอด แล้วก็จะมีแซลมอนนะฮะ แล้วก็น้ำจิ้ม อันนี้เป็น spicy นะครับผม โอเค ขออนุญาตทานก่อนนะครับ สุดยอด
หนึ่งนับไปดิ
อืม
โอ้ yeah <laughs> นี่คือสภาพวิญญาณนะครับ วิญญาณ แล้วดูหน้าคนกินวิญญาณ <laughs> เหลือแต่วิญญาณแล้ว โอเค อิ่มละ ไปกันต่อ